ปิดแอร์ก็บ่ได้แม่น ไห้ บักเวอน้อย ไปเฮ้ย ลองปิดไฟใหม่ดู มันสิซักอยู่บ่
ใครไปเปิด
<laughs> นอนหลับแล้วนะบัดนี้ นอนหลับสนิทแล้ว ปิดไฟสองเทื่อ ปิดแอร์สองเทื่อ ตื่นเนาะเฮ้ย อีหยังขูดนั่น
ไปทางนี้เนาะ มาเลาะแถวนี้ก่อน
เออ ไปเอาตัวนี้ก่อนนี่
โอ้ กะปอมกล้าเลี้ยวไปก็เห็นในกกนะ
เอาตัวนี้ก่อนนี่
สองหนุ่มกำลัง สามหนุ่มกำลังสิออกล่า
เฮาก็พี้เลาะไปทางพี้แล้วก็ออกพุ้น แล้วก็ไปเลาะทางนาเฮามา
ทางนั้นเป็นกะ
ไถนาเจ้านะ
โอ้เด้
เฮ้ย เจ้าไปเว้ากว่ามันสิแม่นนาเจ้า
นาไผซะ
นาหำมันก็ว่า
มัน
นา
นาไผก่อน
รถ รถไผ ฮะ แม่นบ่ แม่ไผ ฮะ
เอาดีๆ
ฮะ บัดแม่ไผว่าแม่บ่ว่าแม่หำซะ
อย่าให้มันเป็นชน จังนั้นมันดีดตาเจ้าของ
บ่ เฮาสิเฮ็ดก็บ่ดีดง่าย
เตรียมตัวออกล่าละ สองสามหนุ่มเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สิเฮ็ดหมากกะทุนไปหายิงกะปอมพี่น้องเอ้ย อยากกินก้อยกะปอมใส่หมากม่วงน้อย ปีละเทื่อ โอ้ย
ตกเลยลูกตกเลย
ยามมาพี่ มานั่งกับพ่อพี่มา พี่มานั่งกับพ่อพี่
ผู้ไอ้โน่นมานั่งทางนี้ทางในนี่
ขอแน่เส้นนึงขอแน่
นี่เอาตัวนี้มัดนี่โนะ ไผสิเอาเป็นเส้น เอานั่น
จับ ยิงดีๆ
เส้นละจักบาทมากระสุน
เส้นละ 13
13 กับ 20 บาท
ชื่อหันเทิงบ่
หันเทิง
ไปเลยเมื่อวานนี่แหละ
ชื่อจะบักทุน
แพ้ให้มัน
กองอยู่
ผู้หญิงบ่ใส่ให้
เฮาเอาเอง เลือกเอง
นานแล้ว โตบ่ตัดบ่
ตัด
ตัดก็ไปตัดแต่นี้ เอาไปนำโลด เออ ไปมัดให้มันแล้วอยู่พู้น
ของเก่าแล้วบ่มีคนจับให้
ห้องโลด นี่ของหล่าอยู่พี้ลูก นี่ของหล่านี่ หาห้องนี่มันจัง
Happy birthday to you ให้ร้อง หลายมื้อแต่เพิ่นเห็นเทียนเลย เพิ่นไปจับมาพ่อดาวะ เมื่อวานนี่บ่พ่อดามานะ เพิ่นไปจับเทียนมาเพิ่น <laughs> บาดนี้เพิ่นนี่ มื้อน่ะเพิ่นเห็นลิงอีกเลย ลิงนอนไห้ ลิงน่ะอยู่กับคน ลิงน่ะอยู่กับคน คนน่ะก็เด็กน้อยดอกคนน่ะ ประมาณ 5-6 ปีนี่บ่จัก ลิงไห้ ลิงไห้ ไห้นำลิง <laughs> คนสัว บ่ไปเด้อลูก ย่านไผแตดๆ ย่านไผแตดๆ ผู้ลงไปเล่นผู้ไป ผู้ไปเล่นนำไก่ ผู้ไปเล่นนำไก่ผู้ ลอยพาน้องไปเล่นลอย ลอยมันอยากไปแล้วนี่ พามันไปเนี่ย ถ่าเอื้อยบินก่อนลูก ถ่าเอื้อยบินก่อน ลอยเลย ไว้ จับน้องนี่ลูก ถ่าเอื้อยก่อน เอื้อยใส่เกิบ จับมือกันลูก โลดปาเมี้ยน ปาเมี้ยน โลดนำไก่สิเอานะฮะ เอาใส่กระท่อมเมี้ยนลูก เออ ย่านไก่เอา ไปแล้วมันหยาดกันพี่น้องเอ้ย เอื้อยจับมือลูก ฮ้องแม่ออนมาลัดอันนั้นลูก ໄອ້ຫຍັງອັນນັ້ນ ລົງມາ ພີ້ ອອກພີ້ລູກ ພີ້. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ລົ້ມ ຢ່າເຮັດບັກບູມັນຊິ <laughs> ຕົກໜອງ ຕົກໜອງ. ມາ ມາ ມັນຊິຕົກໜອງລູກ ມາ. ໂອ້ຍ ມາ ບັກຄຳນະ. ເປັນຫວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ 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 ຫຼ້າເປີດມາ. ພີ້ໄປທາງນີ້ ໄປຫາບໍ່ພີ້. ພີ້ໄປຫາບໍ່ພີ້ລະ. ໄປຫາບໍ່ພີ້. ໂອ້ຍ ເຈົ້າຄືບໍ່ແບກໄປ ລໍ້ມັນມາກ່ອນເຮີ້ຍ. ຢ່າໄປ ມັນຊິຊັອດ ໄຟຊິຊັອດ. ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປເດີ້ ແມ່ຊິຊ້ອມນີ້ເດີ້ ໄປແລ້ວເດີ້. ບາຍບາຍ. ໂອ້ <laughs> ໝາຊິຄາບປະແພເພິ່ນ ເອົາ ເກັບມາ. ຖ້າພໍ່ກ່ອນນີ້ ພໍ່ເອົາອັນນີ້ໃຫ້ຄວາຍນີ້ ມາເບິ່ງດູນີ້. ພໍ່ເອົານີ້ໃຫ້ອຳບໍ່ນີ້. ເດີນໄປລະ. ເບິ່ງແນ່ແພນະນ້ອຍ. ເອົາເບິດ.
ໝົດແລ້ວ ເອົາມາອັນດຽວ ມັນກໍຕ້ອງລໍ້ອັນໜຶ່ງກ່ອນ.
ລໍ້ຄວາຍໄປກ່ອນ. <laughs> ລໍ້ງົວກ່ອນ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳເດີ້. ໂອ້ຍ. ເຊັດດັງເຮັດຫຍັງ?
ມານະແມ່ ອ້າຍນ້ອງໄປເອົາແລ້ວບໍ່ມາ.
อย่าจับกัน ย่างไผย่างมัน ไล่กันเลย ไปเลาะเอาควายมากินนั่น เอางัวเลาะควายมากินต้นข้าวโพด เฮ้ย จับอีดำเลยนี่ กาย พ่อมึงไปไสล่ะกาย ตีกันแล้วทางน่ะ นั่นแหละกูจั่งบ่อยากพามันหากัน ฮะ เออ เฮ้ย ลอย หาเล่นกับน้องเด้อ สิไปลัดงัวเข้าคอกเด้อ โอ้โม